ทำตามนี้เพื่อนๆจะนอนหลับภายใน ห้า นาทีและที่สำคัญนะคะ ตื่นมาสดชื่นมีพลังเยอะด้วยค่ะ หนึ่งก็คือเพื่อนๆจะต้องเริ่มจากตอนเช้านะคะ เราตื่นมาเนี่ย เราจะต้องเตรียมเลยนะคะทั้งวันนะคะ ถึงจะนอนหลับนะคะ คือเพื่อนๆจะต้องออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ และไม่ควรจะออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้นอนหลับยากนะคะ แต่ก็มีบางคนนะคะที่เหมาะกับการออกกำลังกายช่วงเย็นนะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับนาฬิกาชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทดสอบนะคะ เรื่องนาฬิกาชีวิตนะคะว่าควรจะออกกำลังกายตอนไหนนะคะ และเวลาไหนนะคะ สมองเราทำงานได้ดีที่สุดนะคะ ลองไปทดสอบดูค่ะ และข้อสองนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนนอนหลับได้เร็วนะคะ ก็คืองดเครื่องดื่มคาเฟอีนทุกประเภทนะคะ หลังเที่ยงวันขึ้นไปค่ะ ข้อสามนะคะ ถ้าเกิดอยากนอนหลับภายใน ห้า นาทีนะคะ จะต้องทานอาหารเย็นอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการย่อยนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดไปทานใกล้เวลานอนเกินไปเนี่ย เลือดมันก็จะแบบต้องไปช่วยในการย่อยนะคะ และไม่หนำซ้ำนะคะ บางคนอาจจะเกิดกรดไหลย้อนนะคะ เกิดแก๊สทำให้นอนไม่หลับอีกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูข้อสี่นะคะ ข้อนี้สำคัญนะคะ หลายๆคนเนี่ยนอนไม่หลับใช้วิธีนี้นอนหลับทันทีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆ ที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ข้อสี่ก็คือทานแมกนีเซียมค่ะ แมกนีเซียมทานพร้อมอาหารเย็นนะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกคลายกล้ามเนื้อนะคะ รู้สึกรีแลกซ์นะคะ รู้สึกแบบง่วงๆนะคะ แล้วก็ทำให้หลับง่ายแถมร่างกายดีขึ้นมากๆเลยค่ะ และข้อห้าก็คือปรับไฟในบ้านนะคะ ให้เป็นสีนวลๆอุ่นๆเหลืองๆนะคะ เพื่อสังเกตนะคะ เวลาไปแบบร้านอาหารแบบไฟน์ไดนิ่งเนี่ย ไฟมันจะแบบนวลๆรู้สึกแบบรีแลกซ์ รู้สึกรู้สึกดีจังเลยนะคะ ช่วงเย็นเนี่ย อย่าให้บ้านนะคะ เป็นไฟแบบ บุ้มสีขาวแบบสว่างนะคะ แบบนั้นจะทำให้เพื่อนแบบนอนหลับยากค่ะ และข้อหกก็คืออาบน้ำอุ่นนะคะ ก่อนนอนสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่แบบอาบน้ำอุ่นนะคะ ร่างกายรู้สึกร้อนแล้วนะคะ ร่างกายเราจะปรับให้ร่างกายเราเย็นลง ซึ่งจะทำให้นอนหลับง่ายขึ้นค่ะ และข้อเจ็ดก็คือปรับอุณหภูมิในห้องนอนนะคะ ให้ เย็นกว่าปกตินะคะ ให้เย็นกว่าระหว่างวันค่ะ และข้อแปดนะคะ ข้อนี้มันง่ายนะคะ แต่หลายๆคนทำไม่ได้สักทีนะคะ ก็คืองดดูหน้าจอโทรศัพท์และจอทุกชนิดก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ และสำคัญที่สุดก็คือห้ามไปนอนแล้วแบบไปเขี่ยดูโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ยังไง เพื่อนๆก็จะนอนหลับไม่สนิทค่ะ และข้อเก้าก็คือปิดนะคะ ปิดผ้าม่าน ปิดประตู ปิดหน้าต่างนะคะ ให้มืดทึบนะคะ สมองของเราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ถึงเวลานอนแล้วนะคะ หลั่งเมลาโทนินนะคะ ซึ่งจะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ และข้อสิบก็คือ นั่งสมาธินะคะ หรือว่ารีแลกซ์ หรือว่ายืดนะคะ ก่อนนอน ซึ่งจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อนะคะ ทำแบบให้สมองสงบ แล้วก็เพื่อนจะหลับเร็วขึ้นค่ะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ อันนี้ก่อนเข้านอนนะคะ ใช้เวลาสัก สามสิบ นาทีนะคะ อ่านหนังสือ ที่สร้างสรรค์นะคะ อย่าไปอ่านหนังสือที่แบบ เครียดนะคะ หนังสือการเมืองหรือว่าหนังสือแบบอะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกเครียดนะคะ อ่านหนังสือที่พัฒนาตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองรู้สึกดีนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนหลับง่ายหลับสบายนะคะ ตื่นขึ้นมามีพลังนะคะ ไม่เหนื่อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปทดสอบดูนะคะ ว่าเพื่อนๆเป็นคนประเภทไหนนะคะ จะได้นอนให้ถูกนะคะ กินให้ถูก ออกกำลังกายให้ถูกค่ะ วินจะให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ